ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนาย Papangz Kung นะฮะ โดยวันนี้นะครับ ก็จะเป็นศึกระหว่าง อ่ะเกรต้า costume หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ costume อ่า debuff ห้ามยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ vs กับ มายอมรานะครับ ก็คือเป็น costume เหมือนเดิมนะยอมรา costume เจ็ด เซตจี้เดิมๆเลยนะฮะ โดยวันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูสองแมตช์นะครับ ถามว่าทำไมต้องเล่นให้ดูสองแมตช์ก็คือแบบ อ่า ทุกคนจะรู้คำตอบกันเองนะ อืม โอเคนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ อ่า ต่อไปก็ อ่า อันนี้คือเกรต้าถอยก่อนนะครับผม ก็ อ่า เกรต้าถอยก่อน ก็ skill สร้างเลนไม่ติดนั้นถือว่าโชคร้ายอยู่ตัดสินใจถอยกำลังไปนะครับ ถือว่าเป็นการอุดลายเล่นของยอมราผมได้ดีนะครับ เพราะยอมราผมชอบเปิด ชอบเปิด skill ไปที่หกนะ อ่า เมื่อกี้ก็แอบแอบแอบมี spoil นะ คือแบบว่าเกมรู้ว่าเกมนี้มันเล่นนานแค่ไหน โอเคพื้นอ่าแล้วก็เกร็ดความรู้นะ พื้นที่ของเกรต้ามันสามารถลบ block effect ของยอมราได้นะครับ คือ block effect โคมไฟก็ลบได้อยู่ดีนะ ก็ผลัดกันลบนะยอมราก็ลบของเกรต้าทิ้งได้ เกรต้าก็ลบของยอมราทิ้งได้ มัน โอเค อ่า เหมือนเขาจะจบ turn ผมแล้ว แล้วเขาก็วางกันผมไม่ถูกด้วย อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งไปที่หนึ่งอ่ะ ผมกะจะเหาะเหินถอยหลังนะ หวังว่าเหาะเหินมันจะติด <laughs> นะผมเบิ้ลสี่ไปแล้วแปลนไม่ติดนะครับ ต้องอ่าเบิ้ลสองอีกรอบนะอ่าแล้วเบิ้ลสองติดด้วยนะครับ รอบนี้ต้องหวังลุ้น dimension นะครับ อ่าหลุมไว้ที่เดิม แล้วก็ลุ้น dimension นะ เหยียบลงสปริงนะครับ ลงหลุมแล้วก็ลุ้น โอเค ลุ้นเหาะเหินไม่ได้นะเนื่องจากว่าผมหมดนะครับ ดังนั้นผมก็จะทำการวางหลุมดำไว้ที่เมืองเมืองของเรนนะฮะ อ่าและลืมบอกไปนะครับเรนมัน อันนี้คือเพื่อนผมเป็นทีมงานนะ ผมบอกเขาใส่สุดได้เลย อ่าแบบอ่าไม่ต้องเอามือนะ เดี๋ยวหาว่าผมบอกให้เขาอ่อยให้ไม่นะแบบเต็มที่เลย แต่แบบจะจะชนะก็ ชนะเลยนะฮะ ถ้าแพ้ก็แบบแพ้ไปเลย อืม ต่อไปก็ อ่า โอเค ถอยถอยหลังนะ อ่าเหมือน skill สร้างเลนเขาก็จะไม่ติดแล้ว costume ผมว่าไม่ติดนะฮะวิ่งแม่เหล็กไฟฟ้ามันเป็น costume นะฮะตามฉบับของเซิร์ฟเกาหลี แล้วก็อ่ะในที่สุดหอเหินผมก็ติดสักทีคอมได้เวลา combo แล้ว แล้วก็วางไว้ตรงสีหน้านะครับกดคู่แล้วก็ลุ้นเบิ้ลสองกับเบิ้ลสี่นะฮะอ่าออกเบิ้ลสี่นะครับก็ ลงไปนะครับเหยียบพื้นที่ลาวาแล้วหลังจากนั้นก็จ่ายเงิน ใช้การ์ดเรียบร้อยนะฮะตุ๊กตาแวมไพร์ ติดเอฟเฟกต์เลือดไหลให้แล้วก็พร้อมกับเลือดนะครับทอยสองนะครับแต่มันดันออกสาม สุดยอด แลนไม่ติดเยี่ยม อ่าเขาจะทอยไปไหนเขาทอยตัดสินใจทอยสิบสองถอยหลังนะครับ ที่จริง ถ้าจะวัดสองสองหน้ามันก็น่าจะเสี่ยงไปนะ เพราะว่าสองหน้าตรงนั้นมันมีเลนของผมเลยแล้วด่านนี้เลนมันค่อนข้างแพงนะอ๋อแล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับที่ต้องมาเล่นในด่านเนี้ยเพราะว่าอ่ามัน มันเป็นแมตช์ที่ดูปกติที่สุดแล้วในเซิร์ฟเกาหลี ใช่เพื่อไม่เกิดการเสียเปรียบได้เปรียบกันนะฮะ map เนี่ยมันก็คล้ายๆ map arena เลยแค่เมืองมันเพลงแค่นี้ อันนี้ก็เกือบจะลาย week นะครับ ก็เหยียบ ที่เดิมนะ combo เหมือนเดิมนะวางหลุมไว้ขอล้างนะครับรอบนี้คือเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ combo ก็ เหาะเหินเหมือนเดิมนะก็ combo มันก็วนกันอยู่อย่างเงี้ย ก็เสียดายหน่อยที่ว่ามันมีไอ้ระบบกังๆอย่างจังหวัด warp มา นั่นแหละนี่ผมจำได้ว่าผมทอยเบิ้ลสุดหลอดแต่มันดันออกแค่เจ็ด ไม่ลงเมืองก็อีก ดีนะผมยังไม่ตาย เกมนี้ก็สูสีใช้ได้อยู่นะต่างคนต่างของไม่ออกพอของไม่ออกก็จบกันยาก ที่จริงเกมมันควรจบไปนานนะ turn สอง turn นี้เกมมันก็จบแล้วอะควรมีใครได้ทอยกันเยอะขนาดเนี้ย แต่นานๆทีนะจะได้เห็นอะไรแบบนี้ อืม อ่ะเรียนดอยสิบเอ็ดมามันทำไงมันจะเตะผมอ่ะ โอ้ยโดนขังถ้าโดนขังแบบนี้คอร์สมันจะไม่ออกนะ คอร์สของไอ้ ไอ้อะไรคอร์สยมรามันจะไม่ออกมันก็เหมือน skill ทั่วไป อารมณ์มันคล้ายๆเอลิเซ่โดนขังคุกมันก็วิ่งไม่ออก อ่า ยังไง อย่าคิดนานสิเพื่อนโอเค เนี่ยดูดีตั้ง สี่ บี เมืองรายเลข สี่ บี เนี่ยคุณเอาอะไรมาสู้ บ้าบุ ดีนะไม่โดนตัดการแต่กูกูหลายเฟนแน่ จังหวะนี้ลุ้น Dimension นะครับ อ่า Dimension ติดก็โดนเลย อ่า โอเค เรียกแถวนะ แต่ทำไมลาวาผมไม่สร้างวะเนี่ย อ่า งั้นเหยียบที่เดิม อ่า ลาวาสร้างแล้วนะครับ ก็ได้เวลาคอมโบอีกรอบนะ ไม่จะรู้ผลอะไรเกมนี้ บนสอง ชึบ เหยียบลาวาบังคับจ่าย บังคับเรียก เอ่อ เหาะเหิน คอมโบเหาะเหินมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไอ โอเค ผมชนะไป คอมโบเหาะเหินใช้ไม่ได้ เพราะจำกัดวาร์ปหมด โอเค ก็เนื่องจากตาที่แล้วเรนมันได้เริ่มคนแรกใช่ไหม งั้นตานี้มา ผมเริ่มคนแรกป่ะ ถามว่าเลือกได้ไหม ไม่ เออ ก็สุ่มการ์ดกันล้วนๆนะ เกมทอยลูกเต๋าครับ ก็จังหวะนี้ก็ผมก็คอมโบไปนะฮะ เหมือนเดิมปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ก็เป็นการวางลายเมืองปกตินะ ตอนผมเล่นยอมรา มันจะได้เล่นง่ายๆ แล้วก็จะเหาะไปที่สิบหน้า เป็นไง แล้วก็ผมก็จะเบิ้ล เบิ้ลเสร็จปุ๊บ เลือกลงเมืองนะ อ่ะ ขอเป็นเมืองเดิม เมืองดีเมืองเดิมนะ ก็ลุ้นเหาะแต่มันดันไม่มีอะไรออก ก็เบิ้ลให้มันครบๆไปนะครับ ก็ลงเกาะร้างนะครับ อ่า แล้วก็ลุ้นเหาะอีกรอบนะ ผมจะเหาะไปประมาณสิบหลังแล้วกัน เพราะว่าเลนมันมีหมัดสวิงไง เนี่ย ต้องวางหลักเพจในครอบคลุมไว้แบบประมาณเนี้ย แล้วผมก็เบิร์นบัตรเชิญในประเทศเขาหมดแล้วนะ บังคับให้เขาต้องซอยสี่หลังอะ ซึ่งการทอยสี่หลังมันมีโอกาสถอยออกสองใช่ไหมล่ะ เลย อืม นะ อืม เมื่อกี้เขายึดพื้นที่ใช่ไหม ออฟป้องกันผมออก อ่า ไม่ติด เออ เดี๋ยวผมว่าเขาต้องเบิ้ลสิบสองไปแน่เลย เออ ก็เบิ้ลสิบสองไม่ได้นี่หว่า พอเบิ้ลสิบสองมันหลงคูขโมยเงินแล้วก็มา อันนี้เป็นปืนหมัด power เหมียวอะ คือมันจะขโมย ขโมยเงินด้วย มันเหมือน ปืนหมัดขโมยเงินของไทยอะ นั่นแหละ จี้เดียวกันเลย ความสามารถเหมือนกันเป๊ะ อ่า ต่อไปก็ อืม ดูด เหมือนว่าจะไม่มีเมืองไว้คอมโบต่อนะ มา ตาผมคอมโบบ้าง เหยียบเมืองหกแล้วก็เหาะสิบสองหลังจากตัวเองนะครับ คอมโบเดิมเลย นี่ วางเมืองแบบนี้มันจะเล่นง่าย อ่าแต่แบบทอยสองติ๊กเบาๆทอยสองนะครับ ออกสิบเอ็ด อันนี้ผมจำได้ว่าผมจะทอยสอง ถ้ามันออกสิบเอ็ดอย่างน้อยก็ดีที่โล่มันชาร์จนะครับ วางไว้สองหน้าเพื่อไม่ให้เขาเล่นได้เขาต้องเล่นสิบสองอย่างเดียวนะครับ ก็จะดูดผมไม่ได้ในทีแรกนะครับ อืมเป็นไง ชาลาด อืมแล้วก็ ยังไง สองหลังอ่าแปลว่าแบบนี้ก็ดูดผมได้แล้ว เป็นไงบรรยายการกระทำ ต้องบรรยายแล้วไม่ยอมรามันนั่งเสยให้มันลอยเสยผมอยู่ โอเคโดนดูด ก็น่าจะรำต่อได้ยับยับนั่นนี่ขนาดไม่มีรองเท้า super dimension นะ นี่มันยังรำโหดขนาดนี้ อ่าดูดมาอ่าหมวกหมดแล้วนะครับ เชิญ มาดูกันว่าผมจะมี โอเคมันจะโดนตัดการไหมเหมือนมันจะมีตัดการนะไม่โดนนะ ได้ทอยอีกรอบอ่ะยังไม่จบเทนอีกอ่ะ สองหน้านะฮะอ่าโอเคลงคุกแต่เขามีสปริงอ่ะ อ่าดีบัฟยกเว้นทำอะไรห้ามยกเว้นทำอะไรไม่ได้ผมมีหมัดเพชร อ่าโดนดูดนะ กดกู้ไปเลย อ่าโดนเชิญซ้ำอีกโอเคเกมจบ พอพัก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะสำหรับอาเกรตาคอสตูมหนึ่งแล้วก็เกรตาคอสตูมสองเอ้ยไม่ใช่แล้วก็ยอมรานะก็ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ